ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดี เอฟ ซี ด้วย สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผม ช่องชวนชมไผ่น้อยครับ พามาดูรากตะขาบนะครับ ชวนชมรากตะขาบครับพี่น้องครับ มาดูเทคนิคการแต่งรากการเลือกรากชวนชม รากตะขาบนะครับ อันนี้เป็น เทคนิคของ ผมเองครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราต้องหามีดปลายแหลมนะครับ พี่น้องครับสำหรับการแต่งรากเลือกรากชวนชมรากตะขาบ มีดจะต้องเป็นมีดปลายแหลมนะครับ จะใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้ครับ แต่แนะนำให้ใช้มีดปลายแหลมนะครับผม มันง่ายต่อการ ตัดราก ที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ บางครั้ง รากมันอยู่ข้างในนะครับ รากตะขาบ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดชอบ ชวนชมนะครับ ชื่นชม ชื่นชอบ ชวนชมรากตะขาบ นะครับผม ก็มีวิธีแนะนำนะครับผมมีมีวิธีแนะนำพี่น้อง วันนี้วันที่สิบหกครับหวยออกแล้วใครถูกหวยมั่งเนาะครับผม รากตะขาบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็ทำไว้นะครับเมื่อวานตั้งใจจะทำคลิปวิดีโอครับ แต่พอดีผม ยุ่งมากครับเมื่อวานก็เลยตัด ตัดสินใจมาลงวันนี้ทำวันนี้เลยนะครับผม รากฝอยเส้นเล็กๆนะครับพี่น้องครับตัดออกไปเลยนะครับสำหรับการ แต่งรากชวนชมนะครับชวนชมรากตะขาบนะครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ เอาไว้เฉพาะ เส้นหลักๆนะครับผมนี่นะครับ การเลือกรากก็ไม่ยากครับพี่น้องครับ ปากกาเมจิกนะครับผม ใช้ในการ ติ๊ก นะติ๊กไว้นะครับ ตำแหน่งนะ ตำแหน่งไหนที่เราไม่เอานะครับเส้นไหนที่เราไม่ชอบดู ดูแล้วไม่สวยนะครับ อย่างต้นนี้นะครับนี่ รากเขาติดกันเกินไปนะครับ แล้วก็ติ๊ก นะครับใช้ปากกาเมจิกนี่ครับติ๊กไว้เราจะตัดตรงไหนออกไป นะครับเราก็มองว่า เรา เราก็มองดูว่า มันติดกันเกินไป เราต้องตัดออกนะครับพี่น้องครับ การทำรากตะขาบไม่จำเป็นต้องมีรากติดกันเรียงแถวเยอะแยะนะครับ อย่างต้นนี้นะครับนี่ หลังจากที่เราตัดรากฝอยออกไปรากฝอยก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่นี่นะครับปลายนิ้วมือผมนะครับ เขาเกิด เกิดตามรากพวกนี้นะครับเราก็ตัดออกไปนะครับพี่น้องครับ ทีนี้ เรามองว่า รากมันเยอะเกินติดเกินนะครับเราต้องจินตนาการเวลาไม้มันโตนะครับ ไม้มันโตปุ๊บ รากมันจะใหญ่มากนะครับผม รากชวนชมไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันใหญ่มาก ทีนี้เราก็ มองดูอ่าอย่าง รากเส้นนี้นะครับนี่มีช่องไฟอยู่ นะครับ ช่องไฟ แล้วก็ติ๊กไว้ อ่านี่เลยเราติ๊กไว้เลยครับพี่น้องครับนี่ครับเราติ๊กไว้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะมาตัดมันออกไปนะครับตัดมันออกไป ชวนชมเราจะได้มีรากที่สวยๆนะครับนี่ก็วิธีการเลือกรากนะครับ มันติดกันเกินไปเราก็ต้องตัดออกนะครับแล้วก็หมุนดู หาดู ตำแหน่งที่ รากมันเยอะรากมันแน่นนะครับ หรือรากมันติดกันเกินไปเราก็ หมุนหามองหาอ่านี่ อย่างเส้นนี้นะครับนี่เราเจอแล้ว นะครับ เราเจอแล้วเราก็ติ๊กไว้ครับพี่น้องครับ นี่เราก็มาติ๊กตับนี่นะครับติ๊กไว้ ที่เราติ๊กไว้ก็เพื่อ ที่เราจะมาตัดมันออกไปนะครับ แล้วก็ หาไปเรื่อยครับ มองดูตำแหน่งของรากนะครับอย่างช่องนี้นี่นะครับพี่น้องครับ รากเขา แทนที่จะเขาจะเกิดตรงนี้ แต่เขาไม่เกิดนะครับก็ไม่เป็นไร แล้วก็ เหลือไว้นี่แหมนี่ครับ ช่องนี้นะครับ รากเขาไม่เป็นไปตามที่เราหวังนะครับ แต่เขามาเกิดติดกันตรงนี้ เราก็ เก็บรากนี้ไว้นะครับ นี่แล้วก็มาดูรากที่เรา เก็บไว้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่นะครับ ช่องนี้เขาไม่มีรากนะครับ นี่ นะครับเพราะเราบังคับเขาไม่ได้นะครับเขาจะเกิดตรงไหนก็สุดแท้แต่เขานะครับ เราก็เก็บ ราก สามเส้นนี้ไว้นะครับนี่ เลี้ยงไว้ก่อนแต่เรามาตัด มาตัดตรงนี้ นะครับที่เราติ๊กไว้นะครับเพราะว่ามันติดกันเกินไปนะครับนี่ หลังจากตัดตรงนี้เสร็จเวลาเราปลูกก็เราก็จะเลี้ยงรากไปก่อนนะครับ ทีนี้ <coughs> ขออภัยครับพี่น้องครับ ทีนี้ รากเส้นนี้เนี่ย เขาจะมีสองแฉกใช่ไหมครับพี่น้องครับนี่ ดูนะครับ เขาจะมีสองแฉกเราก็เก็บไว้อ่า เก็บไว้นะครับเพราะว่าช่องนี้รากเขาไม่มีใช่ไหมครับ เราจะได้ ชวนชมที่สวยงามเราก็ต้องเก็บ รากเส้นนี้ไว้ที่เขาแตก แฉกออกมา นี่นะครับ แตกแฉกออกมา เพื่อที่เราจะ เอาราก เส้นนี้ บังคับให้เขาไปอยู่ฝั่งที่มันว่างเปล่านะครับนี่อย่างนี้นะครับพี่น้องครับ ทีนี้เราก็จะได้ชวนชมที่ มีรากตะขาบที่สวยงามนะครับนี่ดูนะครับพี่น้องครับ ชวนชมไม่ได้สวยมาตั้งแต่เกิดเราก็ต้องแต่งเอานะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมติ๊กเสร็จนะครับ ผมก็จะมาตัด ตัดออกไปเลยนะครับนี่ รากเส้นนี้นะครับนี่ เราติ๊กไว้นะครับมันติดกัน อ่ามันติดฝั่งนี้นะครับ พี่น้องก็ตัดตรงนี้ออกไปนะครับ แต่เราจะคงไว้ รากเส้นนี้ครับนี่รากเส้นนี้นะครับ คงไว้นะครับ เราจะเลี้ยงรากเขาไปก่อนนะครับสำหรับรากหลักๆเลยตรงนี้ เราก็ตัด ตัดออกไปครับ ผมจะตัดให้ดูนะครับ หลังจากที่เราเลือกได้แล้วเราตัดแล้วนะครับ นี่ การทำรากตะขาบ การทำรากตะขาบนี่ก็ สิ่งที่สำคัญคือ ขอมีดคมๆนะครับพี่น้องครับ มีดคมๆนะครับ รากตะขาบมันทำไม่ยากหรอกครับ แต่มันใช้เวลานะครับ ใช้เวลา ระดับปรมาจารย์เมื่อก่อนสมัยก่อนไม่ค่อยอยากทำกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็เน้นกันไปที่รากตะขาบนะครับ มันสวยงามนะครับนี่ ผมตัดออกไปแล้วครับพี่น้องครับตัดออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ จะมาไล่ตัดอีกนี่ตรงนี้นะครับ เขาไม่อยู่กึ่งกลางนะครับเขาไม่อยู่กึ่งกลางนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาไว้นะครับ การตัดแต่งรากก็ ขอแนะนำนะครับ ตัดให้มันกิน กินเข้าไปด้านในนิดนึงนะครับผมกินเนื้อนิดนึงนะครับ เวลาเขาแผลเขาสมานสมานแผลเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเรียบง่ายนะครับเรียบ ผิวมันจะเรียบกันนะครับนี่ กิ่งไหนที่เราไม่เอารากไหนที่เราไม่ชอบเราก็ตัดออกไปนะครับ นี่มีอีกนะครับนี่ ติดกันเกินไปนะครับ เราต้องมองด้วยว่าอนาคตของไม้นะครับเวลาเขาเติบโตนะครับ เวลารากเขาโตแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูอย่างรากเส้นนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ผมตัด ผมจะตัดลงลึกนะครับนี่ลงลึกนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตัดลงลึกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเวลาแผลเขาหายดีเขาก็ จะเสมอกันนะครับ ก็ หลักๆคือ พี่น้องเวลาตัดรากนะครับ อย่าไปเลื่อยอย่างนี้นะครับ มันเป็นแผลเป็นขุยนะครับ ให้พี่น้องพยายามตัด ตัดขาดทีเดียวเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ที่ตัดแล้วไม่ต้องไป ไปเลื่อยอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นรากมันจะ รากมันจะช้ำอ่าง่ายๆเลยคือรากช้ำนะครับผม นี่เห็นไหมครับ รากเส้นนี้ก็เหมือนกันครับนี่ แต่รากเขาสวยใช่ไหม รากเขาสวย แต่มันติดกันนี่ครับ รากสวยแต่ติดกันเกินไปนะครับนี่ ก็แนะนำให้ตัดทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ พี่น้องไม่ต้องเสียดายนะครับนี่ รากเส้นนี้มันติดกันเกินไปนะครับนี่เห็นไหมครับ ติดกันเกินไป ถ้าชวนชมเราโตกว่านี้นะครับรากก็จะเบียด ดูไม่สวยนะครับ ก็แนะนำให้ตัดออกนะครับนี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับผม ถ้ารากเส้นนี้เขาอ้วนใหญ่โตขึ้นมานะครับ และก็เส้นนี้ นี่นะครับสองเส้นนะครับนี่ เขาโตใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะมาเบียด รากเส้นนี้ครับ เราก็ต้องตัดรากเส้นนี้ออกไปก่อนนะครับนี่ ตัดวันนี้ดีกว่านะครับ ตัดตอนที่เขายังเล็กอยู่นะครับผม นี่ครับ ผมก็จะตัดออกไปนะครับนี่ ตัดออกไปก็จะมองดูว่าโอ้ มันมีช่องว่าง นะครับนี่ถ้าเราเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับ นี่ มันติดกันเกินไปนะครับพี่น้องครับ รากมันติดกันเกินไปครับ เวลารากมันโตมานะครับ มันดูไม่สวยนะครับ มันจะเบียดกันนะครับผมก็แนะนำให้ตัดออกไปนะครับนี่เห็นไหมครับ ผมเฉือนลึกนะครับนี่เฉือนลึก ตัดลึกมากนะครับผม ตอนนี้หลานชายก็มาแล้วพี่น้อง ฮ่ายตื่นนอนได้แล้วครับ ก็มาแนะนำเรื่องของรากตะขาบนะครับการเลือกรากนะครับ นะ อย่างต้นนี้นะครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ ผมก็จะ เอาฟิชเชอร์บอร์ดออกนะครับจะให้พี่น้องดูนะครับ ว่าเราเลือกราก เวลาเราเลือกรากห่างๆนะครับ ไม้เราไม่ได้ ไม่ได้ดูแย่นะครับสวยด้วยนะครับผม แล้วก็ รู้สึก กระถางนี้ดินหนักเหลือเกินนะครับผม นี่นะครับ เวลาเราปลูกนะครับเราก็ต้องครอบไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ สักเดือนหนึ่งก็ดีนะครับผม เพื่อไม่ให้รากเขาโดนแดดเผาจนไหม้จนเน่านะครับ การปลูกรากตะขาบนะครับ ปลูกเสร็จเราต้อง ด้านบนเราต้องเอา มะพร้าวสับ มากลบไว้ก่อนนะครับนี่อย่าเพิ่งไปปล่อยให้โดนแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวไม้เราจะเน่าเสียนะครับผม นี่นะครับ เขาก็ จะมีรากที่สวยงามนะครับสำหรับไม้ต้นนี้ครับ อ่า นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ สำหรับการเลือกรากตะขาบชวนชมรากตะขาบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราไม่ได้ เอาไว้เยอะนะครับ เราก็ คิดไว้ว่า เพื่ออนาคตนะครับเมื่อไม้โต ไม้ใหญ่กว่านี้นะครับ เนี่ย สำหรับไม้ต้นนี้ก็มีแค่เจ็ดรากนะครับรากหลักๆก็มีแค่เจ็ดรากเองนะครับ มองดูก็เห็นไหมครับเขามีช่องไฟ ช่องไฟก็คือช่องที่มันว่างเปล่านะครับผม นี่นะครับ เมื่อเขาโตขึ้นมาโตกว่านี้นะครับ รากเขาก็จะเบียดกันเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเราปล่อยไว้เยอะๆนะครับรากเขาก็จะเบียดกันเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเรื่องของรากตะขาบนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ รากตะขาบนะครับ ก็จะมีรอยปากกาเมจิกที่ผมติ๊กไว้นะครับนี่ ในการเลือกรากตะขาบทุกครั้งนะครับนี่สำหรับพี่น้องท่านใดชอบรากตะขาบนะครับ เราไม่ได้เอาไว้ทุกเส้นนะครับนี่เห็นไหมครับเมื่อเขาโตมานะครับรากเขาก็จะอ้วนใหญ่นะครับ นี่ ก็จะ สวยเหมือนเดิมครับผม นะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องการเลือกราก การคัดราก ชวนชมรากตะขาบนะครับผม ขอตัวไป เลี้ยงหลานนะครับเลี้ยงหลาน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับความรู้ดีๆนะครับที่ผมรู้มาที่ผมทำมานะครับ ก็จะมาแนะนำให้พี่น้อง ที่ชื่นชอบชวนชมรากตะขาบ นะครับ รากที่มันงอมันคดเคี้ยวนะครับเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับพี่น้องครับเวลาเราปลูกก็ ดัดได้อย่างนี้เลยนี่เราดัดได้นะครับนี่ นะครับผม ก็วันนี้ก็อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่น้องณโอกาสนี้นะครับผม ขอตัวไปเลี้ยงหลานก่อนพี่น้อง <laughs> ลูกเต้าไม่มีพี่น้องเอ้ย นะครับลูกเต้าไม่มีแต่เรามีหลานนะครับผม ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ